Welcome to Anuban Ban Phaeng School. My name is Panisala Skunchai. Today I introduce my our school. Let's get started. โรงเรียนอนุบาลบ้านแพงตั้งอยู่เลขที่ 230 หมู่ 4 ตำบลบ้านแพง อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม มีเนื้อที่ประมาณ 6 ไร่ 4 งาน โรงเรียนอนุบาลบ้านแพงก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2464 โรงเรียนอนุบาลบ้านแพงเป็นหน่วยงานทางการศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งความเป็นเลิศทางวิชาการ คุณธรรม จริยธรรม มีวินัย บนพื้นฐานความมีศักยภาพของท้องถิ่น และชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหาร ปรัชญาของโรงเรียน สังจังเวอมตะวาจา วาจาเป็นสิ่งไม่ตาย คำขวัญประจำโรงเรียน ศึกษาดี กีฬาเก่ง เคร่งวินัย ใฝ่คุณธรรม วิสัยทัศน์และปรัชญาของโรงเรียน องค์กรแห่งการเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่สิ่งแวดล้อม พร้อมก้าวเทคโนโลยี มีคุณภาพมาตรฐาน สีประจำโรงเรียนคือ สีฟ้า ชมพู ปัจจุบันผู้อำนวยการคือ นายลิขิตพิมพ์คำ รองผู้อำนวยการคือ นายสายันโชติวังโส นายประจักษ์คามี นางสาวปริชัดคำเหง โรงเรียนอนุบาลบ้านแพง เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ มีครูและบุคลากรจำนวน 70 คน นักเรียนจำนวน 1,289 คนค่ะ
คุณธรรมงามล้ำจัญญา
โรงเรียนอนุบาลบ้านแพงเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษา พุทธศักราช 2551 แก้ไขเพิ่มเติม 2560
น่าอยู่น่าเรียนสะอาด
การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนอนุบาลบ้านแพง ดำเนินการยกระดับการจัดกิจกรรมตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ. อย่างครอบคลุม เน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ โดยมีการจัดกิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมอบรมคุณธรรม มีการดำเนินงานต่อเนื่องเป็นทุกปี และผ่านการยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.
ระดับ 1 ดาว และ 2 ดาว ตามประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2562 โรงเรียนได้ผลิตนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี เพื่อพัฒนานักเรียน ครู บุคลากร และผู้บริหารสถานศึกษา โดยร่วมกันคิดค้นหาวิธีการที่เหมาะสมกับสภาพปัญหา และความต้องการพัฒนาคุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ รัก ลด เลิก มีการนิเทศ ติดตาม ผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.ของโรงเรียนอนุบาลบ้านแพง ใช้นวัตกรรมแบบ M&E Monitoring and Evaluation โรงเรียนอนุบาลบ้านแพง ได้จัดทำวารสารสรุปองค์ความรู้ ผลการดำเนินงานด้านคุณธรรม โครงงานคุณธรรม สพฐ.และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เช่น ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ สารประชาสัมพันธ์ ผ่านกลุ่มไลน์ต่างๆ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ด้านคุณธรรมอย่างเป็นระบบ และมีการจัดทำป้ายนิเทศ ด้านคุณธรรมอย่างชัดเจน มีการสร้างเครือข่าย การรวมกลุ่มการทำกิจกรรมคุณธรรม เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงสู่แนวทางโรงเรียนคุณธรรม โดยสร้างเครือข่ายภายนอกโรงเรียน เป็นการดำเนินงานร่วมกันระหว่างโรงเรียน เพื่อร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมนิเทศติดตาม ประเมินผล ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และร่วมชื่นชมผลสำเร็จ โรงเรียนดำเนินการตามโครงงานพัฒนาจริยธรรมคุณธรรม โดยใช้โครงการต้นกล้าความดี ตามวิถีพอเพียง เป็นเครื่องมือในการพัฒนาผู้นำเยาวชน ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้เกิดขึ้นในโรงเรียน ทางโรงเรียนได้ให้นักเรียนจัดทำโครงงานคุณธรรม จากปัญหาที่ต้องการแก้ไขและพัฒนา ซึ่งสอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ มีวินัย กตัญญู รู้พอเพียง ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสาธารณะ โรงเรียนมีการสร้างเครือข่าย การรวมกลุ่มการทำกิจกรรมคุณธรรม เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงสู่แนวทางโรงเรียนคุณธรรม โดยสร้างเครือข่ายภายนอกโรงเรียน เป็นการดำเนินงานร่วมกันระหว่างโรงเรียน เพื่อร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมนิเทศ ติดตาม ประเมินผล ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และร่วมชื่นชมผลสำเร็จ การอบรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ. ระหว่างโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการด้านคุณธรรม กิจกรรมด้านคุณธรรม จากการดำเนินงานตามโครงงานโรงเรียนคุณธรรม โดยได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งผู้บริหาร ครู นักเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านแพง ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ ควบคู่กับคุณธรรม โดยการจัดตั้งกลุ่ม ชุมนุม ชมรมที่หลากหลาย ตามความถนัดและความสนใจ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในห้องเรียน สู่การขยายผลระหว่างโรงเรียน การจัดกิจกรรมกลุ่ม ชุมนุม ชมรม จะมีครูที่ปรึกษาประจำกลุ่มเป็นคนให้คำแนะนำในการให้ความรู้ และสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ไม่น้อยกว่า80%ของนักเรียนทั้งหมดตามอัตลักษณ์ มีวินัย กตัญญู รู้พอเพียง ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสาธารณะ